สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา วันนี้ก็เป็นวันที่เราออกทริปภาคสนามวันแรกนะคะ ข้างหลังดิฉันนี้คือวัดพระศรีสรรเพชญ วัดพระศรีสรรเพชญ เป็นวัดที่สำคัญที่สุดในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยแต่เดิมพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทอง ได้ทรงพระราชมณเฑียรขึ้นที่บริเวณนี้ ต่อมาสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถได้อุทิศพระราชมณเฑียรให้เป็นวัดในเขตพระราชวังสำหรับเป็นที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่สำคัญ และเป็นที่เสด็จออกในการบำเพ็ญพระราชกุศลค่ะ โดยในวัดพระศรีสรรเพชญจะมีบริเวณดังต่อไปนี้นะคะ โดยรอบนี้ค่ะ เป็นวัดพระศรีสรรเพชญทั้งหมดเลย โดยข้างหลังจะเห็นเป็นใบเสมาคู่ ในโบราณกล่าวว่าถ้าภายในวัดมีใบเสมาคู่ จะเป็น วัดหลวงนะคะ ค่ะ โดยข้างหน้าที่เราผ่านมาแล้วเป็นวิหารพระมงคลบพิตร พระมงคลบพิตรเป็นพระพุทธรูปสำริดองค์ใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งในประเทศไทย ซึ่งสันนิษฐานว่าสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้น โดยจอมพลป.พิบูลสงคราม และคณะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้บูรณะ บริหารพระมงคลบพิตร ใหม่ทั้งหมดตั้งที่ ปรากฏในปัจจุบัน นอกจากนี้ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยายังมีโบราณสถานสำคัญอีกเช่น วัดพระราม วัดพระญาณเสน วัดพระธรรมิกราช กรมศิลปากรได้อนุรักษ์ โบราณสถานเมืองพระนครศรีอยุธยาภายใต้ชื่อ โครงการอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาเมื่อพ.ศ. 2525 และต่อมาในพ.ศ. 2534 อุทยานประวัติศาสตร์อยุธยา ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรม พร้อมกับอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย และอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรค่ะ เหตุผลที่ได้รับเป็นมรดกโลก อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาได้จดทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโก ในภายใต้ชื่อว่า นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา และเมืองบริวาร ในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 15 เมื่อปีพ.ศ. 2534 ที่เมืองคาร์เทจ ประเทศตูนิเซีย โดยข้อกำหนดและหลักเกณฑ์พิจารณา ในการให้เป็นมรดกโลกเป็นดังนี้ เป็นสิ่งที่ยืนยัน ถึงหลักฐานของวัฒนธรรมหรืออารยธรรมที่ปรากฏให้เห็นอยู่ปัจจุบัน หรือว่าที่สาบสูญไปแล้ว และนี่คือสถานที่โดยรอบอีกครั้งค่ะ นี่คือวัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ ส่วนที่เราเห็นข้างหลังนั้นที่มีต้นมะขาม นี่ค่ะ คือวัดพระรามค่ะ ค่ะ ส่วนเสานะคะที่เราเห็นเป็นเสากลมๆ ในสมัยก่อนนิยมสร้างเป็นเสากลมค่ะ แล้วก็ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบ โดยหัวเสาประกอบด้วยดอกบัวตูมค่ะ